สวัสดีครับ วันนี้ผมมีรถตู้ Commuter สองพันสิบเจ็ด นะครับ คันนี้รถสวยไมล์น้อยนะครับมาให้พี่ๆชมอีก คันหนึ่งนะครับ คันนี้เลขไมล์เพียงแค่ ห้าหมื่นห้าพัน กิโลนะครับ พี่ๆท่านไหนนะครับกำลังมองหารถตู้ Toyota Commuter สามจุดศูนย์ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เครื่องยนต์ดีเซลแท้ ดี โฟร์ ดี นะครับ ไมล์เพียงแค่ ห้าหมื่นห้าพัน กิโล คันนี้ห้ามพลาดเลยนะครับ ขออนุญาตเริ่มต้นที่ด้านหลังนะครับ นี่สำหรับไฟท้ายนะครับ นี่ไฟท้ายก็ยังใสๆใหม่ๆอยู่นะครับ โครงสร้างด้านหลังนะครับ เดิมแท้แน่นอนนี่เม็ดอาร์คนะครับเรียงตัวกันสวยนะครับรถนะครับของหน่วยงานนะครับคันนี้เป็นรถหน่วยงานนะครับ เป็นกรมสุขภาพจิตนะครับ เป็นกรมสุขภาพจิตภายใต้กระทรวงสาธารณสุขนะครับ นี่รอยมาร์กรอยอาร์คอยู่ครบนะครับ ต้องบอกเลยว่ารถทุกคันนะครับ อาจจะมีแบบเอ่อเปลี่ยนกันชนหน้ามีทำสีมีอะไรบ้างนะครับ แต่ว่านี่ครับเดิมๆนะครับ โครงสร้างมันเดิมนะครับ อาจจะมีแบบพวกแบบร่องรอยเปลี่ยนบ้างแต่โครงสร้างหลักนะครับ เรารับประกันนะครับ ด้านหลังนะครับ ท้ายเดิมนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าท้ายเดิมนะครับ ไม่มีชนบุบถึงด้านในนะครับ ไม่มีรอยทำสีใหม่ อันนี้เป็นซิลิโคนเดิมนี่ผมเอาเล็บจิกนะครับ แล้วปล่อยนะครับ มันจะบุบนะครับ แล้วมันจะคลายตัวเป็นนิ่มๆนะครับ ถ้าทำสีใหม่ตรงเนี้ยมันก็จะโดนสีพ่นทับใช่ไหมครับ มันก็จะแข็งๆกระด้างกระด้างนะครับ ตรงนี้ อันนี้ท้ายเดิมนะครับ ท้ายเดิมรอยเม็ดอาร์คนะครับสำหรับด้านท้ายอยู่ครบนะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูพาดูด้านล่างนะครับ ด้านล่าง ก็ไม่มีร่องรอยอะไรที่แบบชนหนักนะครับ อ่ะนี่กันชนท้ายนะครับ มีรอยนิดหน่อยนะครับ สีถลอกนะครับ เดี๋ยวเราทำสีให้เก็บสีให้นะครับ เก็บงานให้นะครับ นี่แต่ว่าท้ายนะครับ มันชนไม่ถึงโครงสร้างนะครับ นี่รอยเม็ดอาร์คนะครับ อยู่ครบ อันนี้ด้านๆเดิมๆนะครับ ไม่เคยทำสีใหม่ นะครับ เนื่องจากเป็นรถมือสองนะครับ แต่ข้อดีนะครับของคันนี้นะครับ ของรถหน่วยงานครับ ที่บริษัทเพชรยนต์คัดมานะครับ เราคัดแต่เกรด A นะครับ เราเหมา ยกล็อตที่เป็นเกรด A มานะครับ จะมีไมล์ค้าๆกันครับตั้งแต่ไมล์แสนกว่าโลนะครับ จนถึงต่ำสุดเคยได้นะครับ ก็คือ สองหมื่นเจ็ดพัน กิโลนะครับสำหรับเกียร์ manual ที่เป็น Commuter นะครับ โครงสร้างเดิมแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมเคาะให้ดูนะครับ ซุ้มล้อนี่ครับใหม่ๆของเรานี่สีมันเป็นสีบางเดิมนะครับ มันไม่ได้ทำใหม่นะครับ สีเสียงกังวานกังวานแบบเนี้ย เป็นสีบางเดิม แท้โรงงานนะครับ ประมาณนี้ นี่ตะกี้เคาะเป็นจังหวะตามคำพูดนะครับ <laughs> ขออภัยครับ นี่ในส่วนของล้อนะครับ จะเป็นสเปคนี้นะครับ ของกรมอนามัยนะครับเออไม่ใช่ครับคันนี้ของกรมสุขภาพจิตนะครับ ภายใต้กระทรวงสาธารณสุขเหมือนกันนะครับ จะเป็นสเปคล้ออัลลอยนะครับ สิบห้า นิ้วนะครับ ตัวยางเนี่ย ทุกคันจะเป็นยางปี สองหนึ่ง นะครับ ยางยังใหม่ๆอยู่นะครับ นี่โครงสร้างนะครับ รอยซีลนะครับ ตัวเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ โครงสร้างนะครับ ผมจะเน้นว่าโครงสร้างมันต้องเดิมนะครับ ไม่เดิมนะครับ มันจะไม่ใช่เกรด A นะครับ บริษัทเพชรยนต์เราก็เลยไม่ได้รับมานะครับดังนั้นประตูเดิมนะครับ ไม่มีรอยทำสีใหม่ นี่ด้านข้างอ่ะตรงนี้นะครับ เกือบทุกคันนะครับ จะมี เดี๋ยวเราทำสีใหม่ให้นะครับ มันจะเป็นแบบเวลาคนขับรถสไลด์ตัวลงมาอะไรเงี้ยครับ ถูจากพวกกุญแจเขาที่เขาห้อยอะไรครับ มันก็จะมีรอยบ้างนะครับ แต่ว่าประตูโครงสร้างเดิมนะครับ ไม่มีรอยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับนี่ให้ดูครับ เดิมๆเดิมสันขอบใหม่ๆเดิมๆนะครับ แล้วก็มาดูด้านข้างนะครับ นี่แก้มนะครับ แก้มยึดตรงนี้ไม่เคยทำสีใหม่นะครับน็อตเดิมนะครับ แก้มเดิมนะครับน็อตยึดประตูเดิมๆนะครับ ไม่เคยทำสีใหม่นะครับ ไม่เคยถอดออกนะครับ นี่ประตูเดิมแน่นอนเม็ดอาร์คอะไรยังอยู่ครบเลยนะครับ เดี๋ยวเราเก็บงานให้นะครับคันนี้ต้องบอกเลยว่ามันเป็นรถเพิ่งเข้านะครับ เมื่อวานตอนเย็นนะครับ ผมมาถ่ายพี่ๆดูนะครับ ด้วยความจริงใจนะครับ เป็นรถดิบๆนะครับ รถดิบๆที่เพิ่งเข้าเป็นแบบนี้นะครับ สตาร์ทให้ชมครับ นี่ เลขไมล์นะครับ เลขไมล์ไมล์ห้าหมื่นห้านะครับห้าหมื่นห้าพันเก้าสิบเอ็ดกิโลนะครับ ไมล์น้อยมากๆครับ เกียร์ manual บางคันนะครับ ก็วิ่งน้อยนะครับ หน่วยงานที่เขาอยู่ไกลเขาวิ่งน้อยครับ บางคันอยู่ไกลนะครับ ก็วิ่งเยอะแสนกว่าโลนะครับ แต่บอกเลยว่าคันนี้เฉลี่ยวิ่งปีละแค่หมื่นกิโลนะครับ รถมันประมาณห้าปีนะครับ รถปีหนึ่งเจ็ดนะครับ วิ่งปีละหมื่นกิโลเฉลี่ยวิ่งปีละประมาณเกือบเกือบพันนะครับ เกือบเกือบพันนี่ถือว่าวิ่งน้อยนะครับ สภาพเครื่องก็ดีแน่นอนนะครับ แน่นๆนะครับ สตาร์ทมานี่ เสียงยังเอ่อเสียงเครื่องยนต์ปกติมากๆนะครับ แล้วก็ให้ดูนะครับตัววิทยุ เจ บี ซี นะครับ มีระบบการลื่นไถลนะครับ แล้วก็ตัว Air Manual เกียร์ manual นะครับ เกียร์อัตโนมัติ ห้า speed เบาะหนังแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมนะครับ พาไปชมตัวด้านหลังดีกว่านะครับสำหรับตัวห้องผู้โดยสารด้านหลังนะครับ สักครู่หนึ่งนะครับ ด้านหน้ายังไม่ได้ชมเลยนะครับ เพราะว่าน่าจะเห็นประมาณเป็นสิบคลิปแล้วนะของผม โอเค เดี๋ยวพูดสักนิดนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นกระจังหน้านะครับโฉมแบบนี้นะครับเป็นโฉม Minor Change นะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ถึง สิบเก้า นะครับ สิบเก้า ต้นปีนะครับ เป็นโครเมียมสองแท่งแบบนี้สวยๆนะครับ ด้านล่างมีไฟ fog lamp นะครับ หรือไฟสปอตไลท์นะครับ โคมไฟเป็นแบบฮาโลเจนนะครับส่องสว่างนะครับ สีออกส้มๆนะครับ นี่เดี๋ยวผมต้องเก็บงานนะครับ อันนี้นิดหน่อยครับ นิดหน่อยอ่ากันชนหน้านิดหน่อยครับ เดี๋ยวเก็บงานให้นะครับ เป็นรถดิบๆเดิมๆนะครับ พามาชมด้านหลังนะนี่รอยสติ๊กเกอร์ยังไม่ได้แกะนะครับนี่แกะแล้วครับ แต่ว่ายังไม่ได้ขัดสีนะครับ เป็นของพวกกระทรวงสาธารณสุขนะครับ เปิดนิดนึงนะครับ นี่เป็นเบาะ วี ไอ พี นะครับสามแถวเก้าที่นั่งนะครับ เปิดเบาสักนิดนึงนะครับนี่โครงสร้างนะครับ เดิมแน่นอนนะครับ ผมมั่นใจนะครับ เพราะว่าเรามีทีมจัดซื้อนะครับห้าท่านนะครับ คัดรถให้แล้วนะครับ ทุกคันนะครับ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับ เปลี่ยนสีใหม่นะครับ รอยมาร์กรอยอาร์คอะไรเนี่ยครับ อยู่ครบนะครับพามาชมด้านใน นี่เมื่อกี้ถ่ายด้านหน้านี้ชมจากด้านหลังนะครับ feel จะเป็นประมาณนี้นี่ สวยงามนะครับ มีคอนโซลตรงนี้ให้แล้วนะครับ ก็ให้ดูด้านหลังนะครับ นี่เบาะ สามแถวเก้าที่นั่งนะครับ สวยๆนะครับ คันนี้เลขไมล์เพียงแค่ ห้าหมื่นห้าพัน กิโลนะครับ ราคานะครับ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคา เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท คุ้มมากกับไมล์เท่านี้นะครับ แล้วก็เป็นเบาะ Vip แบบนี้ให้แล้วนะครับ เบาะ Vip หุ่นยนต์ สามแถวเก้าที่นั่งนะครับ ป้ายฟ้าพร้อมใช้นะครับ แล้วก็มีติดล้อแม็กให้แล้วนะครับ พี่ท่านไหนกำลังมองหาอยู่นะครับ ป้ายแดงตอนนี้ไปซื้อรอ สี่ห้า เดือนนะครับ ถึงครึ่งปี แต่ของเรานะครับ ปรับสภาพไม่เกิน ห้า วันนะครับ แล้วก็มีแบบที่ปรับสภาพแล้วด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นไมล์น้อยเนี่ยล็อตเก่าจะเหลือประมาณ เจ็ดหมื่น นะครับ แต่คันนี้ไมล์ ห้าหมื่นห้าพัน นะครับ ราคาเท่ากันนะครับ ไมล์ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน กับ ห้าหมื่นห้าพัน ราคา เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับ ถ้าพี่ๆอยากได้คัน เจ็ดหมื่น นะครับ ไมล์ ไมล์ เจ็ดหมื่น ได้รถเลยนะครับ ปรับสภาพเสร็จแล้วนะครับ แต่คันนี้ต้องรอครับประมาณ ห้าหก วันนะครับ เต็มที่ก็อาทิตย์หนึ่งครับ เราปรับสภาพเสร็จนะครับ ถึงจะพร้อมใช้นะครับ พร้อมซื้อนะครับ ผมเอารถดิบๆมาให้พี่ๆดูแบบนี้นะครับ น่าจะถูกใจกันนะครับ เพราะว่า ปกตินะครับ คลิปบางท่านนะครับ เป็นแบบรถที่ทำมาแล้วนะครับ ของเราร้านอื่นรถที่ทำมาแล้ว แต่ของเรานะครับ รถที่เพิ่งเข้าเมื่อวานนะครับ ผมให้ดูในเนี่ยครับ สภาพเพิ่งเข้าเป็นแบบนี้นะครับ เราทำนะครับ ก็จะสวยใสใหม่นะครับ เดี๋ยวทีมช่างเรานะครับ กว่า ยี่สิบ กว่าท่านนะครับ ทำการชงนะครับ ปรับสภาพนะครับ ถอดเบาะล้าง ทำสปารถ ทำสปาห้องเครื่องนะครับ เก็บงานชิ้นเล็กนะครับ เพราะว่างานชิ้นใหญ่ที่ถึงโครงสร้างเนี่ยมันไม่มีนะครับ เก็บงานชิ้นเล็กเสร็จปุ๊บก็จะพร้อมใช้นะครับ พร้อมใช้พร้อมซื้อแล้วนะครับ ด้านหลังนะครับ นี่เป็นเบาะแบบล็อกนะครับ เบาะล็อกติดตายตัวนะครับ ก็ด้านหลังใส่พวกสัมภาระได้นะครับ แล้วก็เป็นเบาะที่ค่อนข้างทนนะครับ เบาะ Vip นะครับ สามแถวเก้าที่นั่งนะครับ สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับ สนใจเกียร์แมนนวลนะครับ รถสวยๆ ไมล์น้อยๆนะครับ รถหน่วยงานนะครับ ของกระทรวงสาธารณสุขแบบนี้ ติดต่อผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ นะครับ หรือ แอดไลน์ พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง นะครับ ออกรถได้ทุกอาชีพนะครับ เกษตรกร ผู้รับเหมาก่อสร้างนะครับ พนักงานบริษัทนะครับ ทำงานรับราชการนะครับ ค้าขาย เจ้าของกิจการติดต่อผมได้เลย ผมยินดีนะครับ พาให้พี่ๆนะครับ จัดไฟแนนซ์ที่เหมาะสมนะครับ ผ่านทุกคันดันทุกเคสนะครับ อย่าลืมติดต่อผมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ นะครับ เพื่อพี่ๆจะได้ไม่พลาดรถสวยเข้าใหม่แบบนี้ ยังไงวันนี้ผมขอตัวก่อน ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ
Open your eyes.